พี่น้องเอ๋ย ลมหลายกลายเป็นแล้ง ฝนตกแฮงเป็นบางบ่อน คนขาดศีลโลกกะฮ้อน คือปลาขอน อยู่ไฮ่นา นาคนเฮา โอ้ยหนอเอ๋ย ผู้ฟังเอ๋ย คนฟังเอ๋ย โลกของเฮาสมัยนี้ความบ่ดีมีหลายอย่าง มนุษย์เฮาเป็นผู้สร้างความฮ้ายแก่กัน เพราะจิตใจมนุษย์นั้นมีกิเลสตัณหา อวิชชามาบังใจส่องบ่เห็นของแท้ มีแต่แลหาข้อพอใจกิเลสสั่ง อยากได้หยังในโลกนี้บ่มีย้านบาปหยัง ยกตนเองเป็นที่ตั้งตามคำสั่งหัวใจ อันเวรภัยสิเกิดมีแก่ผู้ใดก็ตามแล้ว ขอแต่แนวฉันได้พอใจฉันอยู่ ผิดศีลธรรมก็บ่ฮู้ ดีฮ้ายก็บ่สน สิ่งต้องการมันหากหนีบ่พ้น ลาภยศสรรเสริญ หิวเหลือเกิน ต้องการแข่งขันกินได้ บ่มีไผเรียนรู้ศีลธรรมได้คักแน่ ฮู้ให้ถึงแก่นแท้แล้วนำแก่ผู้เจ้าของ ทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่บ่แม่นตามใจ เพราะว่าไผก็คือกันกิเลสมันเป็นเจ้า ต่างคนเอาใจที่กิเลสมีเป็นใหญ่ ลุอำนาจกิเลสได้เป็นไฟฮ้อนทั่วแดน ดับความทุกข์ยากแค้นไฟกะแม่นคือกัน ความสำคัญมีกายแก่ตายบ่หนีได้ คือเป็นไฟกำลังไหม้ในหัวใจทุกคนอยู่ แม่นบ่มีศัตรูก็ตายเองอยู่แล้วบ่มีผลแน่นอน อย่าสร้างความเดือดร้อนด้วยความอยากของตน ทำลายคนคือกัน เพื่อนตายกันนี่ มาทำดีเอาไว้ซ้ำตายมานานก่อน ฟังคำสอนของพระเจ้าเฮาสัวดี เป็นสำคัญหม่องนี้ถ้ารักดีคือว่า ยึดเอาศีลห้าข้อก็พอแล้วทุกๆคน การปล้นจี้ฆ่ากันอยู่รายวัน เพราะว่ามันบ่มีศีล คุ้มครองใจไว้ สำคัญไปว่าตนนั้นบ่มีวันสิตายง่าย เลยสร้างความฉิบหายแก่ร่างกายเพื่อนบ้าน บ่มีย้านบาปกรรม ทุกข์หนึ่งซ้ำสองนำอันตราย ทุกข์เพราะตายเอาเอง ป่วยเป็นก็พอแล้ว ยังหาแนวไปฆ่า มีปัญหาทุกข์ใหญ่ คนฟังเอ๋ย แม่นหนทางถืกแท้ โอ้ย ไผนั้น แม่นคิดเอาสู่คนเด้อ โอ้ยหนอเอ๋ย คนฟังเอ๋ย